สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสำรวจความคิดจากข้อความที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เรามีข้อความสั้นๆ แต่ผมว่าเอ่อทรงพลังมากสองส่วนที่น่าสนใจ ข้อความแรกก็คือความฝันไม่มีวันหมดอายุ และอีกอันคือไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอสองประโยคนี้ฟังเผินๆก็ดูดีนะครับ แต่พอมาคิดดูดีๆเอ่อมันอาจจะท้าทายความคิดบางอย่างที่เรามีอยู่ มาลองแกะดูความหมายเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่าครับว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับศักยภาพ หรือว่าความหวังในชีวิตได้บ้าง
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ทั้งสองแนวคิดนี้ คือดูเหมือนมันจะเชื่อมโยงกันได้ดีทีเดียวค่ะไอแนวคิดที่ว่าความฝันไม่มีวันหมดอายุเนี่ย อืม มันเหมือนเป็นการเอ่อปฏิเสธความคิดเดิมๆนะคะ ที่ว่าความปรารถนาหรือเป้าหมายใหญ่ ๆ มันมีวันหมดอายุเหมือนสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
มันบอกเราว่าแรงบันดาลใจลึกๆของคนเราเนี่ย มันไม่ได้ผูกติดกับช่วงวัยใดวัยหนึ่งเสมอไป
เข้าใจเลยครับ ประเด็นนี้เหมือนกับว่ามันปลดล็อกเรื่องเวลาที่เราอาจจะตั้งกรอบไว้เอง หรือบางทีสังคมก็สร้างให้เรา แล้วพอมาเจอข้อความที่สองไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อันนี้ยิ่ง ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลย มันเหมือนเป็นภาคปฏิบัติหรือเปล่าครับ ที่มาเสริมความคิดแรก
มองแบบนั้นก็ได้นะคะ คือมันเน้นย้ำเรื่องความยืดหยุ่น แล้วก็ความเป็นไปได้ที่เอ่อไม่สิ้นสุด ในการที่เราจะปรับเปลี่ยนเส้นทางชีวิต หรือแม้แต่การกลับไปจุดไฟให้ความตั้งใจเดิมที่อาจจะมอดไปแล้วก็ได้ค่ะ
อืม
การใช้คำว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่เนี่ย มันเป็นการยืนยันเลยว่าเป็นเรื่องสากลนะคะ คือใครๆก็มีโอกาสเริ่มใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ๆ ในชีวิตเลย
การเน้นว่าอายุเท่าไหร่ก็ได้นี่ ผมว่าสำคัญมากนะ เพราะมันท้าทายกรอบคิดเรื่องวัยแบบตรงๆเลย ว่าจริง ๆ มันไม่มีคำว่าสายเกินไป ที่จะเรียนรู้หรือลองทำสิ่งใหม่ หรือแม้แต่เปลี่ยนใจ แต่เอ่อในอีกมุมหนึ่งนะครับ แนวคิดนี้มันอาจจะสร้างแรงกดดันให้บางคนหรือเปล่า แบบว่าต้องรู้สึกว่าต้องเริ่มใหม่ตลอดเวลาไหม
อืม นั่นก็เป็นมุมที่น่าคิดเหมือนกันค่ะ แต่จริง ๆ แล้วแก่นของมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การต้องเริ่มใหม่นะคะ แต่อยู่ที่ความเป็นไปได้ที่จะเริ่มใหม่มากกว่า
อ๋อ ความเป็นไปได้
ใช่ค่ะ มันเหมือนการมอบอำนาจคืนให้กับตัวเราเองว่า เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ แต่มันคือการเปิดประตูความเป็นไปได้นั้นไว้ให้เราเสมอ เป็นการปฏิเสธความคิดที่ว่าชีวิตมีแค่เส้นทางเดียวหรือว่าถ้าพลาดแล้วคือพลาดเลย จบเลยอะไรแบบนั้น
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นเรื่องของการมีทางเลือกและอิสระที่จะเลือกไม่ใช่ข้อบังคับ โอเคครับ สรุปแล้วเนี่ย พอเรามองสองข้อความนี้รวมกัน พลังที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากมันคืออะไรครับ ถ้ามองในภาพรวม
ถ้าเราเชื่อมโยงสองสิ่งนี้นะคะ ภาพที่ใหญ่ขึ้นก็คือ อืม การที่คนเรามีอำนาจในการกำหนดเรื่องราวชีวิตของตัวเองได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องถูกผูกมัดด้วยกรอบของเวลาอย่างความฝันไม่มีวันหมดอายุ
ครับ
หรือกรอบของอายุอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
อืม ใช่เลย
มันคือการให้คุณค่ากับปัจจุบันขณะ แล้วก็ศักยภาพในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แบบเท่าเทียมกันเลยค่ะ เป็นการยอมรับว่าชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรงนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตการเรียนรู้ของเรามากกว่าค่ะ
โห ฟังแล้วเป็นการมองชีวิตที่เอ่อเต็มไปด้วยความหวังแล้วก็พลังจริง ๆ นะครับ อืม คำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจอาจจะเป็นแบบนี้ครับ ว่าถ้าเรายอมรับแนวคิดที่ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย มันจะปลดปล่อยเราจากความกลัวอะไรได้บ้าง แล้วมันมีความฝันอะไรที่เราอาจจะลืมไปแล้ว หรือการเริ่มต้นใหม่อะไรที่อาจจะกำลังรอให้เราหันกลับไปมอง ด้วยสายตาใหม่ ๆ อยู่หรือเปล่า น่าคิดนะครับ